ถ้าคุณเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร คุณจะผลักดันให้คุณภาพชีวิตของแรงงานต่างด้าวดีขึ้นอย่างไร
เรื่องแรกเลยนะครับ แรงงานต่างด้าวเนี่ย จะได้ สิทธิอะไรเหมือนคนไทยเนี่ย จะต้องเข้าระบบก่อนนะครับถ้าไม่เข้าระบบเนี่ยเป็นแรงงานเถื่อนเนี่ยจะไม่ได้รับการ บริการจากภาครัฐแต่อย่างใด ดังนั้นนะครับในฐานะของผู้ว่ากทมณวันนี้เนี่ยจะต้องให้ผอ.เขต ร่วมกับกรรมการชุมชนนะครับ ลงไปมอนิเตอร์ว่าใน ชุมชนของท่าน มีแรงงานที่ยังไม่เข้าระบบหรือเปล่า ถ้ามี ให้ใช้หลักรัฐศาสตร์นำหน้านิติศาสตร์ไม่ใช่ไปแจ้งตำรวจจับแล้วก็บอกว่าผลักดันออกนอกประเทศอันนี้ไม่ใช่นะครับบทบาทของผู้ว่าเนี่ยเป็นนักประสานดังนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลว่ามีแรงงานต่างด้าวที่ ไม่เข้าระบบก็จัดการมาพามาเข้าระบบซะและก็นายจ้างที่ให้ที่พักแรงงานต่างด้าวที่ไม่ถูกต้องเรียกมาคุยแล้วขาดเหลืออะไรหรือติดขัดอะไรเนี่ยผอ.เขตสำนักงานเขตผู้ว่าเนี่ยมีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงนะครับเราจะใช้หลักรัฐศาสตร์นำหน้านิติศาสตร์คิดง่ายๆ ถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศเราก็แต่อยากได้รับการบริการจากประเทศนั้นๆเช่นเดียวกันเขาต่างถิ่นมาเราก็ต้องช่วยเหลือในเรื่องนี้ ถ้าเข้า ระบบแล้วแรงงานต่างด้าวจะได้อะไรได้เหมือนคนไทยทุกอย่างเช่น เด็กก่อนวัยเรียนก็เรียนได้โรงเรียนสังกัดกทมก็เรียนได้ สิทธิ การอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุก็เคลมได้ คลอดบุตรว่างงานได้หมดเลยนะครับ วันนี้ เข้าไปเลือกผู้ว่าเบอร์ 27 นะครับเพื่อเพิ่มอำนาจผู้ว่านะครับและผมจะโฟกัส แรงงานต่างด้าวที่นอกระบบนี่ให้เข้าระบบเป็นกรณีพิเศษครับ